การบรรยายในชั่วโมงต่อไปนี้นั่น ก็คือ ท่านเจ้าคุณพระธรรมปริยัติโสภณ เรื่องที่บรรยาย ก็คงจะเป็นเรื่อง หนังสือ การคณะสงฆ์อะไรนะผมก็คงจะจำหัวข้อไม่ได้ถนัด แต่ว่าท่านยังไม่มา ก็เลยขอ เป็น วิทยากรแทรกก็แล้วกัน นะบรรยาย ไปจนกว่าท่านจะมา หรือท่านไม่มาก็ว่าเรื่อยๆไป ท่านวิทยากรที่แทรกแบบนี้เนี่ย ก็ว่ากันไปตาม ลมพัดชายเขาก็แล้วกัน ท่านอยากจะหลับก็หลับ นะ อยากจะเอนก็เอนแต่ออกไปนอกโต๊ะไม่ได้นะ นะ <coughs> นักเทศเขาบอกว่า ในภาคบ่ายนี้ พระเรานี่ มักชอบไปเที่ยว แถบประเทศตะวันออกกลาง ทั้งที่มันเป็น พวกอิสลาม ก็ชอบไป คือเวลาฟังบรรยายไปเนี่ย ที่นักเทศท่านเทศโยมผู้ฟัง ฟัง ไปสักหน่อยหนึ่ง ก็เริ่มจะเอน นะค่อยๆเอนตัวลงไป ถ้ามีที่พิงก็พิงเลย เขาเรียกชอบไปเที่ยวประเทศอิสราเอล กำลังเกิดกรณีพิพาท เรื่องดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ก็ชอบไป พอเอนไปแล้วไม่พอ ฟังเพลินดี เอาหมอนมาหนุนนอนฟังไปเลย นี่ไปเที่ยวเลบานอนประเทศเลบานอน ฟังเพลินไปหลับเลยถึงประเทศอาหรับพอดี นะ สบาย นี่เป็นสำนวนนักเทศน์นะเขาจำ พอดี พอบรรยายจบก็มีท่านรูปหนึ่ง คงท่านจะเขียนจดหมายถาม พอดีเวลาหมด ในคำถามท่านมาส่งให้ท่านบอกแหมที่ท่านเจ้าคุณบรรยายเหมือนเป๊ะเลยว่างั้น เหมือนปัญหาผมเป๊ะเลย ในนั้นบอกว่า <coughs> ที่วัดท่านมีพรรษาเจ็ดมีพระพรรษาเจ็ดเป็นพระหมอดู แต่ขี้เกียจทำวัด นะทำวัดเช้าทำวัดเย็นนี่ไม่เอาเลย ไม่ช่วยเหลือกิจการคณะสงฆ์เลยทำไง อันนี้ก็ ต้องหาอุบายเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คุยกันกับท่านเจ้าคุณวัดสุวรรณภูมิ ท่านช่วยกันแนะว่า มันต้องหา อุบายเอาคนคนนี้มาทำประโยชน์ให้ได้ เอาคนคนนี้มาทำประโยชน์ให้ได้ยังไง เมื่อท่านเก่งหมอดูคนขึ้น ก็หาวิธี ยกย่องท่านนะ ตั้งท่านสำรองเป็นผู้ช่วย เจ้าอาวาสก็ได้ หรือ ไม่อย่างนั้น นะ ก็บอกว่าเอ้ท่าน มีลูกศิษย์ลูกหามาเยอะเนี่ย นะ เอาตู้ไปตั้ง ตู้ค่าน้ำค่าไฟ ไปตั้งให้เขาช่วยบริจาค ทำบุญ ช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดบ้างก็ได้ นะหรือว่ามีกิจการอะไรให้ท่านช่วย ลองไปพูดกับท่านดีๆแล้วก็ยกย่อง ผมว่า มนุษย์เราทุกคนแหละ ที่ยังมีกิเลสอยู่ มันมีธาตุอย่างหนึ่งที่ชอบ ธาตุอันนั้นคือธาตุยอ นะ ธาตุลูกยอ นะเพราะฉะนั้นหลักการบริหาร ที่ไอ้หลักการของครูท่านบอกว่ามีอยู่หลักการหนึ่งที่จะ สอนศิษย์ให้เจริญ ก็คือให้มีลูกยอบ่อน้ำกอไผ่ นะ คือต้องมีการยกย่อง นะก็คือลูกยอ บ่อน้ำก็ให้กำลังใจ ในการบริหารต้องให้กำลังใจ นะกอไผ่หรือไม้ไผ่ก็คือไม้เรียวก็คือต้องลงโทษ ใครทำผิดก็ต้องลงโทษ อย่างเช่นท่านที่กล่าวนี้ นะลูกยอก็ให้แล้ว บ่อน้ำก็ให้แล้ว มันก็ต้องลงโทษ ถ้าเอาอย่างนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้ นะ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยให้ปรับปรุงตัวอำนาจเจ้าวาดมี แต่ลูกศิษย์มันเยอะก็ต้องระวังเดินขบวนน้ำเงิน นะ เพราะฉะนั้น ไอ้นี่ก็เป็น ข้อหนึ่งผมยังมีเรื่องค้างอยู่ สี่ข้อที่ผมกล่าวไว้แล้ว สามข้อ คือ ไม่เป็นผู้มีร่างกายทุพพลภาพ ไร้ความสามารถหรือมีจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบหรือเป็นโรคเรื้อน หรือเป็นวัณโรคในระยะอันตรายจนเป็นที่น่ารังเกียจ ไม่เป็นผู้ร่างกายทุพพลภาพหมายถึงร่างกายทุพพลภาพจนกระทั่ง เสียหายนะ แต่ว่า ร่างกาย ที่ผิดปกติแต่ใช้การงานได้ ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ร่างกายทุพพลภาพมันถึงไร้ความสามารถ นะอาจจะไม่มีปกติเหมือนอย่างเราแล้วก็ต้องดูด้วยว่าพ้นทุพพลภาพมาตั้งแต่กำเนิด หรือว่าทุพพลภาพ ในเมื่อเป็นพระแล้ว แต่อย่างไรก็ตามที่ท่านได้วางกฎนี้ไว้เพื่อให้เป็นไปตามหลักของ บรรพชาโทษนะ ดูว่าระดับผู้บริหาร นะ ควรจะเป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ นะ เป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธา ความเคารพนะ ของผู้ใต้บังคับบัญชา แต่ท่านก็กำกับไว้อยู่แล้ว ว่า ไม่ต้องไม่ไร้ความสามารถ ถ้าไร้ความสามารถแล้ว มันก็เป็นพระสังฆาธิการไม่ได้ นะขาดตกบกพร่องหรือผู้ที่มีจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบพวกนี้เอามาเป็น ผู้นำก็ไม่ได้นะยิ่งมาเป็น พระสังฆาธิการเนี่ยยิ่งไม่ได้เลย นะ จะพาลูกวัด คือพระภิกษุสามเณรนั่นบ้ากันใหญ่ ส่วนโรคเรื้อนวัณโรคอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นบรรพชาโทษอยู่แล้วปกติมันก็บวชไม่ได้ อยู่แล้ว นะบวชไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่ามันจะมีรอดมา มันรอดมาบ้างเนี่ยก็ต้องดูแต่นี่ก็หมายถึงผู้บังคับบัญชาที่จะพิจารณานะ อันนี้ข้อที่ 5นะ ข้อที่6ไม่เคยต้องคำวินิจฉัยลงโทษในอธิกรณ์ที่พึงรังเกียจมาก่อน ในอธิกรณ์ที่พึงรังเกียจนะ คืออธิกรณ์ที่พึงรังเกียจคือเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียนะ นำความเสียหายมาให้แก่ตัวเอง เป็นที่รังเกียจของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออธิกรณ์ที่เป็น อาบัติหนัก นะ อาบัติหนักตั้งแต่สังฆาทิเศษไปเนี่ย นะต้องถือว่าเป็นอธิกรณ์ที่ น่าสังคมรังเกียจ หรือ ถ้าในทางโลก นะ ก็มีเรื่อง ที่นำความเสื่อมเสียชื่อเสียงมาให้ เช่นเกี่ยวกับเรื่องมาตุคาม เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย มีมลทินเหล่านี้มาก่อน พวกที่มีมลทินเหล่านี้มาก่อนเนี่ยไม่สมควรที่จะได้รับคัดเลือกเป็นพระสังฆาธิการ นะเพราะสังคมรังเกียจ นะสังคมรังเกียจ ถึงแม้ว่า อธิกรณ์นั้นบางทีอาจจะชนะมาแต่ว่ามันก็เป็นที่ตั้งแห่งความรังเกียจอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นทางคณะสงฆ์จริงๆเนี่ย เวลาจะคัดเลือกพระสังฆาธิการเนี่ยจึงต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ นะเรื่อง เงิน กับเรื่อง สตรี นะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ วัดปากน้ำตอนที่ผมได้รับแต่งตั้ง ไปดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส วัดพิชัยญาตินั่นนะ ก็ไปกราบลาท่าน ขอพรท่าน ท่านก็ให้พรแล้วก็เตือนมาบอกว่า ให้ระวังสองสอ สอหนึ่งก็คือสตรี ต้องระวัง นะ มาแล้ว สอสองก็สตังจบพอดี นะ วิทยากรกันมาแล้วผมก็ขอจบพอดีแล้วก็เตือนอีกนิดหนึ่งก็คือให้ระวังสองเสือก็แล้วกันนะ หมดแล้วครับไม่ต้องนานละ